อันคนกำลังสิสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ครับคงสิหนีบ่พ้นเลยครับเรื่องหยังติเรื่องค่าบ้านครับ3เทคนิคผ่อนบ้านให้หมดไวปาดที่นี่ละดอกเบี้ยบานเลยครับพ่อพี่น้องสวัสดีครับพบกับผมช่างพี่โอ๊ตกับรายการบ่นเรื่องบ้าน บ่นเรื่องบ้าน
บ่นเรื่องบ้าน
มื้อนี้มาผู้เดียวคือเก่าครับอีกคนหนึ่งติดทำรายการอีกรายการหนึ่งครับผมฉายเดียวครับมื้อนี้สิมาบอกเรื่องคนมีค่าเนาะครับ
ขายหยังบ่ง่าย
ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าเด็กเฮ้ยบ่แม่นครับอันนี้บ่แม่นเด้อครับเด้อ อันคนกำลังสิสร้างเนื้อสร้างตัวนี่ครับคงสิหนีบ่พ้นเลยครับเรื่องหยังติเรื่องค่าบ้านครับ3เทคนิคผ่อนบ้านให้หมดไวบ่ฮอด30 ปีมีหยังแน่ไปเบิ่งกัน 1. โปะเงินต้นโปะเงินต้นให้หลายกว่าค่างวด 10% มันจะเร็วขึ้น 6 ปีจากปกติเฮาเนี่ยผ่อน30 ปีแม่นบ่เฮาสิได้ผ่อนแค่24 ปีครับดอกเบี้ยมันก็ยางซุมื้อละครับค่าสิโปะให้เข้าต้นบ่ถือหักไปเลยก็ควรโปะตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาจ่ายค่างวดไปเลยครับตัวอย่างก็เช่นจังมื้อนี้เฮาสิจ่ายค่างวดวันที่30เฮาก็จ่ายส่วนเกินส่วนเฮาสิโปะไปให้เจ้าหน้าที่เลยแต่คันเป็นระบบตัดเงินอัตโนมัตินี่พอระบบมันตัดเงินไปปุ๊บเฮาก็โอนเงินเข้าไปเลยภายในมื้อนั้นอย่าให้มันเลยไปหลายๆมื้อแล้วไปโปะเด้อเฮาสิถือดอกเบี้ยเงินที่จ่ายเพิ่มอยู่ดีคันสิโปะกับโปะให้ถูกมือเด้อครับมันสิตัดเงินต้นได้หลายที่สุดเลยแต่ถ้าคันโปะ 50% สู่เดือนเนี่ยบ้านจะเป็นของเฮาภายใน15 ปีเลยเด้อครับ 2. อย่าลืมรีไฟแนนซ์หรือ retention บ้านทุกๆ3 ปีเนาะครับธนาคารใดให้ดอกเบี้ยดีกะฟ้าวไปคุยนำเขาเจ้าโลดครับรีไฟแนนซ์ดูๆดอกเบี้ยมันจังสิบ่ได้บานปลายสิย้ายแบงก์หรือว่าสิต่อรองกับแบงก์เดิมก็ได้เด้ช่วงที่ฮอด3 ปีแบงก์ใดให้โปรดีก็ฝากไปคุยได้เลยเด้อครับสุดท้าย 3. ควรจ่ายค่างวดให้ตรงถ้าเฮาจ่ายค่างวดตรงแล้วน่ะเฮาก็สิเป็นลูกหนี้ชั้นดีแม่นบ่ล่ะครับธนาคารใดเขาเจ้าก็อยากได้รีไฟแนนซ์ retention กะง่ายขึ้นครับแต่คันเฮาจ่ายบ่ตรงจ่ายช้าจ่าย late ธนาคารสิปรับดอกเบี้ยเฮาเด้เขาสิปรับให้เป็นดอกเบี้ยแบบร้อยโตหรือว่าแบบแพงสุดเลยครับบาทที่นี่ละดอกเบี้ยบานเลยครับพ่อพี่น้องทีมงานสิมีตารางให้เบิ่งนะครับว่าโปะจักเปอร์เซ็นต์สิลดระยะเวลาการผ่อนบ้านไปจักปีคุณผู้ชมครับคันเฮาสิกู้ซื้อบ้านจักหลังควรประเมินอัตราดอกเบี้ยอัตราเงินผ่อนแต่ละเดือนเพื่อวางแผนในระยะยาวให้ดีเด้อครับมันจังสิบ่ได้เป็นภาระที่หลังเก็บเงินไว้ต่อเติมกันแน่เด้อครับเพราะบ้านคือที่พักของหัวใจคลิปหน้ามีหยังมาฝากอีกฝากติดตามไปเด้อครับสำหรับมื้อนี้ช่างพี่โอ๊ตต้องขอลาไปก่อนเด้อครับสวัสดีครับ พบกับพวกเราช่างพี่โอ๊ตช่างแบงค์ได้ทางพ่อบ้านโอเคแชนแนล
อย่าลืมสับตะไคร้ สับตะไบ ซับตะไคร้ถูกแล้ว และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย